ใช่ทางนี้ไหมอ่ะ น่าจะใช่นะ มาเก็บของก่อนเนาะ เนี่ยมันมืดต้องใช้ไฟรู้สึกมันจะกดของมันเองอ่ะ ตรงนี้มีอะไรวะ ตรงนี้ยังไม่มีอะไร เอาปีนขึ้นมา ก็ไม่รู้มันมีอะไรเหมือนกันโอ้ยร่วง แค่นั้นแหละเราเกือบจะได้แล้วก็ได้เตรียมการรอบสุดท้ายนะเตรียมการทำลายได้บ้าจริงพวกมันจะถึงข้างในแล้วดีนะโดดทัน ไม่งั้นร่วงแน่ๆ ไปทางนี้ดีกว่าน้อง ว้าวปับ ไอ้ตรงนู้นเหมือนไม่มีอะไรอะ มา เหมือนจะกลับมาทางเดิมยังไงก็ไม่รู้ ว้าวไอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งร่วงเด้ โอ้ มีแต่ศพนานๆทั้งนั้นเลย โดดก่อนอืม อันนี้คือ ไม่มีอะโอ้ยอะไรวะยิงทันไหม ทันหนึ่งทันสองทันสองทันทันอยู่ โอ้ยอึ้งไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ อันนี้มีลงมีโล่มีคนด้วย ยิงไอ้นู่นก่อน ปรับ ให้มันลอยน้ำทงเทงไปก่อน ทำอะไรต่อก็ไม่รู้เนี่ย ว้าว เอา ล่วงน้ำอีกแล้ว อ๋อ ไปทางนี้ เราไปไหนต่ออ่ะเหยียบแพแล้วเรียบร้อย แพมาตรงนี้ ไหนขึ้นไปข้างบนต่ออ่ะ มันปีนขึ้นมาข้างบนวะ อืม ปริศนาของลาร่า ครอฟอีกแล้ว เอานี้ก่อนเออ มาตรงนี้แป๊บหนึ่ง ฝนมันจะมีอะไรดีขึ้นมา นี่ไง ต้องขุดน้ำออกมาอีก เอาไว้เขื่อนแตก จัดไปครับ เอาไว้เขื่อนแตก ไหลสูงขึ้นใช่ไหม ไหลสูงขึ้นแล้วไงต่อ เอ๊ะไอ้นี่อะไรวะ ตังเหรอ เอนเซนคอน เงินใช่ไหม ตรงนู้นมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ต้องมายืนตรงนี้อีกทีอะ ให้น้ำมันไหลโอ้ยอีกแล้ว น้ำไหลเพิ่มขึ้น น่าจะได้แล้วล่ะมั้งโอ้ย เออได้แล้วแหละ มีปะปีนไปได้ปะ ตรงนี้แล้วกันขวามือ วับมา แล้วอย่างนี้แล้วตรงนี้ยังไงต่ออ่ะ อ๋อน่าจะปีนแล้วให้น้ำมันไหลสุด อันนี้เดาจากตากะ โอ้โหแม่งมาเป็น พายุน้ำเลย ล่วงอีกแล้วลาล่า ไปไหนอะลาล่า จับก่อน อือหืออย่าเพิ่งตายนะ บอกแล้วชีวิตไม่ง่ายลาล่าคอฟเนี่ย ไปต่อ ขนาดยังไม่เจอศัตรูแล้วเนี่ย เจอแต่ภัยธรรมชาติทั้งนั้นเลย
เจอแล้ว
เจอแล้ว หาอยู่ใช่ไหม อ้าว
ไม่มีมันหายไปไหนล่ะ
ว่าง
ไม่นะไม่ฉันพลาดไปแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่
แล้ว ทหารมาว่ะ โหต้องมามาคอมมานโดเลย ถืออาก้ามาด้วยรู้เลยว่าโจรอ่ะ
เตรียมทุกอย่างให้พร้อม
มันจะระเบิดเหรอวะ
สุสานของท่านศาสดา รอเวลานี้มานานแล้ว เป็นวัตถุโบราณเหรอครับท่าน ข้างในนี้เป็นคำบัญชาของพระเจ้า เปิดออก ค่อยๆนะ ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง
โอ้ยเกือบแล้ว
พวกมึงเป็นไผวะ เธอเป็นผู้หญิงฉลาดนะ ฉันสงสัยว่าเธอคงรู้อยู่แล้ว ทรินิตี้ วัตถุโบราณนั้นอยู่ไหน ฉันไม่รู้ว่านายพูดถึงอะไร อย่ามาล้อเล่นกับพี่ดีกว่าน้อง เธอนำเรามาที่นี่ แหกตาดูนะ มันว่างเปล่าตั้งแต่ที่ฉันมาที่นี่แล้ว นั่นมันไม่มีใคร และวัตถุโบราณอะไรทั้งนั้นแหละ
อ้าว
อ้าวไอ้ควายหมอบสิวะ
แล้วก็เข้าเลยครับตอนนี้ วางระเบิดน่ะ เอา ยิงดิครับน้อง ยิงดิครับน้องเออ เอ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น หนีก่อนดิ อยู่ทำไมไปดีกว่า โอ้ยแม่งมีคน ไปแล้วเร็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 วเดี๋ยวไม่ทัน เร็ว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 เว้ยเร็วเว้ย เร็วเว้ยเอ้ยเดี๋ยวล่วงไปเร็วเร็วเร็ว ที่นี่จะถล่มแล้ว โอ้ยน้ำเปียกอีกแล้ว กระโดดก่อนตามทางไป
ไปให้ตายเถอะรีบไป
ไปเร็วเร็วไปแล้วเร็วเร็ว เดี๋ยวตายนะจ๊ะลาล่า ไปเด้อยู่ทำไมไปก่อนไอ้เร็ว เดี๋ยวหินแม่งมาทับ ไปก่อนอันนี้ต้องด่วน ด่วนจีเลย ล่วงอีกล่วงไหมไม่ล่วงอือเกือบล่วงแล้วกู โอ้ยทันเว้ยเฮ้ย เออ นึกว่าลาล่ากูจะตายอีกแล้ว มีสัญลักษณ์อยู่
นี่คืออะไรน่ะ
มันอะไรเนี่ย